แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้วพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว กราบขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาจิตจาธร ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง แล้วก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ คณะ สงฆ์ผู้เป็นอาจารย์กรรมตลอดถึงคณะผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดถึงญาติโยมทุกท่านทุกคน ผู้สนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้ ต่อไปก็ขอให้คณะครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติโยมได้เอามือลง ฟังธรรมสบายสบาย วันนี้ มาในงาน ของพระเดชพระคุณหลวงตาหลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์ ซึ่งท่านก็นับเนื่องในลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระราชปัตยากรอีกรูปหนึ่ง หลังจากนั้นมาก็ได้ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงตาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาท อาการ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้กระผม ก็ถือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงตา มีพระคุณอันยิ่ง นะเพราะว่าได้ประสิทธิ์ประสาท หลักการเดินจงกรมนั่งภาวนาต่างๆในเมื่อประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่ๆจึงได้อยู่ในพระพุทธศาสนามาจนเท่าทุกวันนี้ นอกจากนั้นแล้วก็มาเยี่ยมหลวงปู่เงียม หลวงปู่เงียมนี้ก็ เป็น ผู้คุ้นเคยกันว่าเป็นสาธรรมิกกันก็ว่าเป็น ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ว่า เพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงตาของเรา เป็นกรรมวาจาจารย์สวดให้แก่หลวงปู่เงียม กระผมก็เป็นอนุสาวนาจารย์สวดรูปแรก หัดสวดแล้วก็ฝึกสวด โดยพระเดชพระคุณหลวงตาท่านฝึกสวดให้ ในทำนองที่หลวงตามีความคุ้นเคย เมื่อหลวงตาฝึกสวดทำนองนั้นเลย ผมก็เอาทำนองนั้นนะมาสวด ที่วัดพิโสภารามนำมาสวดกรรมสวดอะไร อันนี้ก็ถือว่าพระเดชพระคุณหลวงตานั้น <coughs> สอนทำนองสวดให้นะสวดกรรมให้ นี่เพราะฉะนั้น ก็มีความคุ้นเคยกับพ่อเหี่ยม ในฐานะเป็นอนุสาวนาจารย์ด้วย นอกจากนั้นแล้วพระเดชพระคุณหลวงตา ท่านกล่าวว่ามีผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงคราม ก็ไปให้ธรรมะแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม คำสั่งหรือคำสอนหรือคำบอกคำกล่าว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นดัง นะเป็นดัง เพชรเป็นดังพลอยเป็นดังเงินเป็นดังทองเป็นของมีค่า เพราะฉะนั้นเมื่อพระเดชพระคุณหลวงตามีเมตตาอย่างนั้น ก็ขัดนะไม่สามารถที่จะขัด ต้องมาเพื่อที่ทำหน้าที่ เพื่อที่จะเป็นยาอายุวัฒนะ ต่ออายุของหลวงตาของเรานั้นให้มีอายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นลมโพลมใสของศิษยานุศิษย์ต่อไป ก็ นั่งรถมาก็ดูประวัติของ วัดศรีสงคราม ว่าวัดศรีสงครามเป็นมาอย่างไร ใช้เวลาน้อยนิดเดียว ก็รู้ว่าวัดศรีสงครามนั้นสร้างเมื่อพ.ศ. 1462 แต่เดิมโน้นเนี่ย มีพระท่านเดินธุดงค์มาแล้วก็มาพบดง ป่าดงยางใหญ่ แล้วก็ปักกฎประพฤติปฏิบัติธรรม ในวัดศรีสงครามของเรานะเริ่มขึ้นมา จากการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ มีพระธุดงค์เดินมาแล้วก็พบป่ายางอันสัปปายะ แล้วก็ปรากฏ นี่ชาวบ้านก็เริ่มสร้างวัดมาตั้งแต่นั้นมา ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2473 จึงได้วิสุงคามสีมา หลังจากนั้นมาก็เปลี่ยนชื่อ จากวัดโนนยางซึ่งมีต้นยางใหญ่นะ ก็เป็น วัดศรีสงครามทำไมจึงเปลี่ยนชื่อเพราะว่า บ้านท่าบ่อนั้น ถูกยกขึ้นให้เป็นกิ่งอำเภอบ่อสงคราม ก็เลยเป็น วัดศรีสงครามมาเท่าทุกวันนี้นะ แล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงตาท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าพระเดชพระคุณหลวงตานั้นมาบวชใหม่ๆแล้วก็คิดจะศึกขาราเพศ แต่เมื่อมาประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรม นั่งภาวนาได้ฟังครูบาอาจารย์เทศน์แล้วเนี่ย เกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใส เห็นแนวทางในการที่จะอยู่ในพุทธศาสนาให้มั่นคง แล้วก็ได้อยู่ได้มาเท่าทุกวันนี้นะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเท่าทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่คณะครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่พระเดชพระคุณหลวงตา ที่คณะครูบาอาจารย์ท่านแนะท่านนำท่านพร่ำท่านสอนนี้เนี่ย เป็นหนทางแห่งสันติสุขจริงๆเป็นหนทางแห่งความสงบจริงๆเป็นหนทางที่ทำให้จิตใจของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ย ได้เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมีความบริสุทธิ์มีความหมดจดมีความมั่นคง นี่เพราะฉะนั้น การประพฤติปฏิบัติธรรม เข้าปริวาสกรรมนั้นเนี่ย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ กระผม พิจารณาไว้บุญอะไร มันจะเป็นมีบุญมากเท่ากับบุญเข้าปริวาสกรรม ถ้าบุญสังฆทาน ก็คงจะ มีอานิสงส์ ประมาณเท่าที่เราได้ฟังนั้นแหละมีอานิสงส์มาก แต่เมื่อให้สังฆทานถวายสังฆทานไปแล้ว อานิสงส์มันก็สิ้นสุดลง แต่ว่าบุญกุศลที่ปลูกต้นไม้ก็ดีขุดบ่อน้ำก็ดีสร้างถนนสร้างสะพาน หรือว่าสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ย ท่านกล่าวว่าได้บุญ24ชั่วโมง เนี่ยปลูกต้นไม้ก็ได้บุญ24ชั่วโมง แต่เมื่อมานึกถึง บุญที่คณะครูบาอาจารย์ญาติโยมกำลังทำอยู่นี้เนี่ย การเดินจงกรมการนั่งภาวนาเนี่ย ได้บุญทุกอริยบถนะ ได้บุญทุกขณะ ก้าวขณะย่างขณะเดิน ขณะกำหนดพองกำหนดยุบได้บุญทุกขณะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะกินจะดื่มจะพูดจะคิดทำจิตอะไรถ้าเรากำหนด เป็นบุญอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าได้บุญทุกอริยบถ ได้บุญตลอด24ชั่วโมง ตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีถ้าเรากำหนดนะ นี่เพราะฉะนั้น บุญที่จะทำให้เราได้บุญ ทุกอริยบถนั้นเนี่ย นอกจากบุญการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยไม่มีนะ เวลาเราเข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ย เรากำหนด ขวาหนอซ้ายหนอ นะถ่ายหนอถ่ายหนอเป็นต้นนี้นะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะ หลวงพ่อใหญ่เนี่ย ท่านได้ให้เขียนไว้เขียนคำกลอนไว้ว่า ปล่อยทุกข์อย่าปล่อยใจ สติแววไวทันปัจจุบันธรรม ท่านถือว่า ห้องสุขานั้นเป็นห้องวิโมกขธรรมนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบุคคลผู้ที่มีสติ ในการยืนในการเดินในการนั่งในการนอนในการกินในการดื่มในการพูดในการคิด ในการทำจิต ถ่ายหนักถ่ายเบาเป็นต้นเนี่ย ก็สามารถที่จะข้ามพ้น จาก ธรรมอันเป็นโลกิยธรรมสู่โลกุตตรธรรมได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นห้องวิโมกขธรรม นี่เพราะฉะนั้นคณะครูบาอาจารย์ ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่าน ทุกรูป สิ่งที่จะทำให้เราเกิดปัญญาในทางพุทธศาสนานั้นเนี่ย นอกจากเราจะไป อ่านตำรับตำราไปฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกับที่ คณะญาติโยมฟังอยู่นี้แล้วเนี่ย ก็ยัง เกิดขึ้นมาจากการที่เราตั้งสตินะ ถ้าเรามีสติเนี่ย ปัญญามันจะเกิดนะ แต่ถ้าสติเตลิดมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา เพราะฉะนั้นโบราณจึงกล่าวว่าสติปัญญา ให้มีสติปัญญาหน่อยโบราณเขาว่างั้นนะ นี่เพราะฉะนั้น ถ้าสติมาปัญญามันจะเกิด แต่ถ้าสติของเราไม่มีปล่อยจิตปล่อยใจของเราเลื่อนลอยไปตามรูปตามเสียง ตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสต่างๆเนี่ย มันไม่เกิดปัญญานะ เพราะฉะนั้นคณะครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเรามีสติในการยกในการย่างในการเหยียบ นี่ปัญญามันเกิดขึ้นมาแล้วนะ สมมุติว่าญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีความทุกข์ มีความทุกข์ เพราะว่า ลูก บอกไม่ได้ดังใจที่ตนเองปรารถนา สามีภรรยาไม่ได้ดังใจ การค้าการขายไม่ได้กำไรดังที่คาดไว้ เกิดความทุกข์เกิดความเศร้าหมองแห่งจิตใจ เวลาเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ทำไมเราจึงเป็นทุกข์ นี่เราลองนึกดูนะทำไมเราเป็นทุกข์ เพราะว่าจิตใจของเราเป็นนึกถึงอารมณ์ที่ทำให้ใจของเราไม่สบาย นึกถึงคำที่เขาด่านึกถึงคำที่เขาว่า นึกถึงคำที่เขามาคดมาโกงเรา มาหลอกมาลวงเรามันก็เป็นทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เรามีสติอยู่กับอาการขวาย่างซ้ายย่าง มีสติอยู่กับอาการพองอาการยุบเนี่ย สติ จิตของเราไม่ได้ยึดมั่นกับคำที่เขามาด่ามาว่าเราเนี่ย ความทุกข์มันก็ ลดลงไปตั้งแต่เราเริ่มกำหนดนะ เพียงแต่เราเริ่มเดินจงกรม ยืนหนอยืนหนอเนี่ย พิจารณาตั้งแต่พื้นเท้าถึงปลายผมจากปลายผมถึงพื้นเท้าเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันลดลงไปแล้วนะมันเบาลงไปแล้วนะ มันกับบุคคลผู้สูบบุหรี่กินเหล้านั่นแหละ โดยเฉพาะ บ้านศรีสงครามของเราเนี่ย เป็นบ้านหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วยนะ เนี่ยถ้าเรา ไม่ลืมเหล้า เราไม่สูบบุหรี่เนี่ย บุหรี่มันก็ ร่วงออกจากปากเราเนี่ยนะ เราก็ ปลอดภัยจากบุหรี่นะ ความคิดที่มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ก็เหมือนกัน เพียงเราไม่คิดถึงอารมณ์นั้นเนี่ย ความทุกข์มันก็หายไปแล้วนะ นี่เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดทันปัจจุบันธรรมอยู่ตลอด ในขณะที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม9 คืน 10 วันนี้นะ เรายืนเราเดินเรานั่งเรานอนเรากินเราดื่มเราพูดเราคิดเราทำจิตทุกอย่าง เรามีสติกำหนด ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาบีบคั้นจิตใจของเราเนี่ย มันก็ลดลงจางลงแล้วก็ หมดกำลังไปนะ ท่านกล่าวว่าเหมือนกับจิตใจของเราเนี่ย ที่มันสกปรกไปด้วยบาปด้วยอกุศล ด้วย จิตที่เป็นราคะโทสะโมหะเนี่ย ท่านกล่าวว่าเหมือนกับน้ำที่มันสกปรก อยู่ใน ขันที่มันเป็นน้ำคำที่มันสกปรกนะ แต่ถ้าเราเอาน้ำที่สะอาดมันหยอดลงไปทีละหยดสองหยดทีละหยดสองหยดเนี่ย น้ำที่สกปรกเนี่ยมันก็จะล้นออก แต่เราก็หยดลงไปเรื่อยหยดลงไปเรื่อยไม่หยุดน้ำที่สกปรกมันก็หยดลงไปก็ล้นออกล้นออก ในที่สุดถ้าเราหยดบ่อยๆ ไม่หยุดไม่หย่อนนะ น้ำที่มันสกปรกมันก็กลายเป็นน้ำสะอาดได้นะ จิตใจของเราที่มันสกปรกเนี่ย เปรียบเสมือนกับน้ำคำนะ สติของเราเปรียบกับน้ำที่มันหยดลงไป กำหนดคิดหนอ คิดหนอกำหนดขวาหนอซ้ายหนอย่างหนอคู่หนอก้มหนอเงยหนอเนี่ย มันเป็นการหยดน้ำลงไป ให้น้ำสกปรกที่อยู่ในใจอารมณ์ที่มันสกปรกอยู่ในใจของเรานี่มาล้นออก ในที่สุดน้ำนั้นก็เป็นน้ำที่สะอาดใจของเราก็เป็นใจที่สะอาด เมื่อจิตใจของเรามันสะอาดแล้วเนี่ย มันเกิดความสบายสบาย นะ ความสุขใดๆความสบายใดมันจะเท่ากับจิตใจของเรามันสบายนะ สบายกาย มันก็ไม่เท่ากับสบายใจ เมื่อใจของเราไม่ถูกรบกวนด้วยความโกรธความโลภความหลงราคะมานะทิฏฐิตัณหาด้วยกรรมฐานที่เรามาฝึกอยู่ที่นี่เนี่ย ใจของเรามันก็สบายสบาย เราก็จะเห็นคุณค่าของชีวิตนะ เห็นคุณค่าของกรรมฐาน เห็นคุณค่าของการฝึกฝนอบรมจิตของเรา เราก็จะเข้าใจว่าโอ้ ความสุขความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ความสุขมันก็อยู่ที่ใจของเรา ความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจของเรา กายของเรานั้นเป็นเพียง แต่ว่า รับคำสั่งของใจนะ แต่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจเป็นนายกายเป็นแหล่ง ใจเป็นผู้แต่งกายเป็นผู้กระทำนะ สวรรค์ก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจ พรหมโลกก็อยู่ในจิตนิพพานก็อยู่ในมโนนะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะ สวรรค์ก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจ พรหมโลกก็อยู่ในจิต นิพพานก็อยู่ในมโน เพราะฉะนั้นสวรรค์ทำไมอยู่ในอก ก็เหมือนกับว่าเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มาสมาทานศีล มาประพฤติปฏิบัติธรรม จิตใจของเรามันขาวจิตใจของเรามันสะอาด ด้วยศีลที่เรารักษา ด้วยภาวนาที่เราบำเพ็ญ ด้วยบุญกุศลที่เราไหว้พระทำวัดสวดมนต์นี่นะ การไหว้พระทำวัดสวดมนต์เนี่ย ก็ทำให้จิตของเรามันสะอาดนะ ทำจิตของเราไม่ให้คิดถึงอารมณ์ต่างๆ ทำให้จิตใจของเราผูกพันอยู่กับ มุ่งมั่นอยู่กับการสวดนะ การทำวัดเนี่ย เป็น เหตุให้ได้ บรรลุคุณธรรมเหมือนกันนะ เหมือนกับท่านกล่าวไว้ในวิมุตตายตนะสูตร ว่าการบรรลุธรรมเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ด้วยเหตุ5ประการ ก็คือ1เกิดขึ้นมาจากการแสดงธรรม2เกิดขึ้นมาจากการฟังธรรม3เกิดขึ้นมาจากการ สาธยายธรรม ก็คือเราทำวัดสวดมนต์เนี่ยนะสาธยายธรรมนะ4เกิดขึ้นมาบรรลุด้วยการ พิจารณาธรรม5บรรลุด้วยกำลังของสมาธิ นี่เราทำวัดสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ย เป็นการ สวดมนต์เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะ เราไปต่าง ประเทศอย่างเช่นไป กราบ สักการะสังเวชนียสถาน4ตำบล ที่ท่านอยู่ที่ประเทศอินเดียนะ เราก็จะเห็นพวกทิเบต พวกลามะต่างๆก็จะสวดมนต์กันเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าการทำวัดสวดมนต์ก็เป็นหนทางแห่งการบรรลุเหมือนกัน นี่เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์เนี่ยให้ตั้งจิตตั้งใจสวดมนต์สวดด้วยจิตสวดด้วยใจจริงๆเมื่อจิตใจมันใสสะอาดขาวสะอาดนี้ใจของเรามันขาดไปในขณะนั้น ก็ไปสวรรค์นะ เพราะฉะนั้นจังหวัดสวรรค์นั้นอยู่ในอก นะ ก็ไปสามารถไปสวรรค์ได้ เหมือนนางกุมาริกา มีเรื่องว่านางกุมาริกานั้นเนี่ย จะไป ไหว้ พระบรมเจดีย์ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นางกุมาริกาก็เก็บเอาดอกบวบขมของเราเนี่ยนะ ที่มีสีเหลืองๆเนี่ย เมื่อเก็บดอกบวบขมได้เนี่ยก็จะเดินทางไปไหว้ ในพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระบรมธาตุเจดีย์ ขณะที่มีจิตใจมุ่งตรงต่อพระบรมสารีริกธาตุนั่นแหละ คู่เวรคู่กรรมเนี่ย นางยักขินีก็มาสิง แม่วัว แม่ลูกอ่อน แล้วก็ขวิดนางนะด้วยการขวิดครั้งเดียวตายนะ แต่ในขณะนั้นเนี่ย จิตใจของนางนะนึกถึงแต่ พระบรมสารีริกธาตุ ศรัทธาเลื่อมใสนะ ตายไปในขณะนั้นนะ ก็ไปเกิดในสวรรค์ มีวิมานเป็นสีเหมือนกับทองคำสีเหลืองนั่นเอง นี่เรียกว่าสวรรค์มันอยู่ในอกอย่างนี้นะ เหมือนธรรมิกะอุบาสก เวลาจะตายเนี่ยธรรมิกะอุบาสกทำบุญทำทานอยู่ตลอดเวลานะ เวลาจะตายนั้นก็นึกถึงแต่บุญนึกถึงแต่กุศล ของตนเองที่ทำนะ พระท่านมาสวดสติปัฏฐานสี่ให้ฟัง เทวดาทั้งหกชั้นนะ ก็เอาราชรถมาเพื่อที่จะเชื้อเชิญนะ เนี่ยจิตใจมันสะอาดอย่างนี้นะ ตายไปแล้วก็ไปเกิด ในสวรรค์ชั้นดุสิตนะ นี่เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจครับนี่ นรกอยู่ในใจเนี่ย จิตใจของเราเนี่ยถ้ามันสกปรก นะเราเป็นโยมอย่างนี้นะ ถึงว่าเราจะอยู่ในเป็นแม่ชีเป็นผู้ถือศีลแปด กายของเรามันสะอาด ด้วยรูปแบบของการรักษาศีลแปด แต่ว่าถ้าใจของเรามันสกปรกอย่างนี้เนี่ย บางครั้งบางคราวก็ไปสู่อบายภูมิได้นะ เหมือนนางมัลลิกาเนี่ยนะ ถวายสถิสถานมากก็ไปสู่ อบายภูมิได้ คณะครูบาอาจารย์ผู้ที่ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เป็นผู้มีศีล221ข้อ เพียงแต่ศีลมันเศร้าหมองหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละ ใจของเราเนี่ย มันก็เศร้าหมองด้วยนะ ถ้าเราไปยึดเอากับความเศร้าหมองตัวนั้นเนี่ย ตายด้วยความเศร้าหมองเนี่ย ก็ไปสู่อบายภูมิได้นะ เหมือนกับพระติสสะ <coughs> ที่ยินดีในการครองจีวรเนี่ย ผูกพันอยู่กับจีวรไม่พิจารณาในการบริโภคจีวร อาหารไม่ย่อย ตายไปก็เกิดเป็นเหลนได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลผู้ที่มีจิตเศร้าหมองเนี่ย ก็สามารถ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในอบายภูมิได้ เพราะฉะนั้นสวรรค์ก็อยู่ในอก ในนรกก็อยู่ในใจนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา จุติจากอัตภาพนี้ไปแล้วเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยมันก็แตกไปนะ แต่ว่าใจของเราเนี่ยยังไม่ดับ เพราะว่าใจของเรายังมีบุญมีบาปอยู่ เรายังไม่สามารถที่จะประหารกิเลสได้ เชื้อแห่งความเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น จิตของคนเราเนี่ย ก่อนที่จะตายเนี่ย มันก็ต้องไปจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ขณะที่มันจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์บาป มันก็พาไปสู่อบายภูมินะนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะ แต่ถ้าไปจับเอาอารมณ์บุญ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ ไปสู่สุคตินะ บุคคลผู้ที่เคยภาวนานะเวลาภาวนาไปเนี่ยเวลาจิตมันจะสงบนะ เมื่อจิตมันสงบแล้วเนี่ย บางครั้งมันขาดความรู้สึกไป ใจไม่รู้หูไม่ได้ยิน แต่เวลาเราจะออกจากความสงบเนี่ย เราต้อง จับเอานิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะเราจึงออกมาได้นะ สมมติว่าเรานั่งไปเนี่ยมันขาดความรู้สึกดับไปเลย ใจไม่รู้หูไม่ได้ยิน แล้วทำไมเราจึงจะออกจากความสงบได้ มันก็ต้องเกิดนิมิตขึ้นมา อาจจะเห็นพระธาตุพนมอาจจะเห็น องค์พระปฐมเจดีย์ อาจจะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นพระสงฆ์สามเณรเห็นพระขาวเห็นแม่ชี บางครั้งก็ เห็นวิมานของเทวดาเป็นต้นอย่างนี้นะ ขณะที่ อารมณ์เหล่านั้นมันมาปรากฏขึ้นมาแป๊บหนึ่งขึ้นมานั่นแหละ จิตใจของเราก็ไปยึดเอา ในอารมณ์นั้นขณะที่จิตใจของเราไปจับเอาในอารมณ์นั้นมันก็ดับพึบขึ้นมา ดับลงไป ขณะที่ดับลงไป เราก็เกิดปีติรู้สึกตัวขึ้นมา เนี่ยมันออกจากภูมินะ ออกจากภูมินี้ เมื่อจิตเราไปยึดอารมณ์ที่เป็นกุศลมันดับพุบลงไป เมื่อมันดับพุบลงไปเรารู้สึกตัวขึ้นมาทันทีนะจิตของเราก็ปรากฏขึ้นมา เมื่อจิตมันปรากฏขึ้นมาเราจึงเห็นพองเห็นยุบ จึงรู้ว่ามันเกิดปีติขึ้นมา แต่ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับการเกิดการตายของคนนะ เวลาจิตของคนที่จะดับจากภพนี้ก็เหมือนกัน ไปเกิดในภพใหม่เพียงแต่ว่าจิตของเราเนี่ย มันจับเอาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วมันดับพุบลงไป รู้สึกตัวขึ้นมา เราไปสู่ภพภูมิใหม่แล้วนะ นี่มันเป็นในลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลไม่ใช่ว่าผู้ใดบำเพ็ญบุญไว้มาก แล้ว ไม่ได้ไปสู่อบายภูมิไม่ใช่นะ ต้องอาศัยปัญญาด้วยนะ บำเพ็ญบุญไว้มากแต่ไม่มีปัญญาอย่างนี้บางครั้งบางคราวก็บุญนั้นก็ไม่ช่วยนะ เพราะว่าปัญญามันไม่ช่วยปัญญาไม่มีนะ ท่านอุปมาอุปไมย เหมือนกันกับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ไว้เต็มคอกนะมีวัวมีควายอยู่ตั้ง100ตัว200ตัวแออัดยัดเยียดกันอยู่ในคอกเนี่ย เวลาเราเปิดประตูคอกเนี่ย วัวตัวไหนมันจะออกก่อน เวลาบัวมันแออัดยัดเยียดอยู่กันเป็น100 200เนี่ย เวลาเราเปิดประตูคอกเนี่ยตัวไหนมันจะออกก่อน ก็ตัวที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดนั่นเนี่ย มันจะออกก่อนถ้ามันไม่ออกก่อนตัวอื่นก็จะดันมาออกก่อนนะ นี่เป็นในลักษณะนี้นะ บุญกุศลที่เราทำทั้งหมดทั้งปวงนะ เวลามันจะให้ผลเนี่ย บุญตัวไหนมันจะให้ผลก่อน ก็บุญที่มันอยู่ที่อยู่ใน ปัจฉิมจิตจิตดวงสุดท้ายปุริมจิตจิตดวงสุดท้ายของเรานี่แหละ มันจะพาเราไปสู่ สุคติสู่ทุคติ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจึงสำคัญ นางมัลลิกาเนี่ยทำบุญไม่มาก แต่ไม่สามารถที่จะนึกถึงบุญของตนเองได้ เพราะบาปกรรมเนี่ย มันแผดเผาจิตใจ ทำให้นึกถึงแต่กรรมที่ตนเองกระทำไม่ดี ตายไปแล้วก็ไปเกิดในนรกตั้ง7 วันนะ ทั้งๆที่บุญเนี่ยทำมากนะ ถวายอาสถิสทานกับพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสวรรค์ก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมดีๆเนี่ย โอกาสที่เราจะนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ยากนะ เวลาความโกรธเกิดขึ้นในใจของเราเราก็ยังกำหนดโกรธเนาะโกรธเนาะ เวลามันคิดก็คิดเนาะคิดเนาะเนี่ย เราบอกจิตของตนเองได้รั้งจิตของตนเองอยู่รู้ทันขบวนจิตของตนเนี่ย เราก็จะสามารถ ดำเนินไปสู่สุคติภูมิเนี่ยได้ดีนะ มันเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่มันมีประโยชน์มากอย่างนี้นะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพรหมโลกอยู่ในจิต พรหมโลกนี่อยู่ในจิตใจ